จ้ะ
เอื้อนเลยภูมิ
ไปจากเพื่อนๆพาหลานแฝดแล้วก็ คุณชายข้าวปั้นเนาะจ้ะเที่ยวอ่าสวนสัตว์ ศรีราชาจ้ะแล้วก็แวะมาทานอาหารร้านป้าบุญนะคะ ไปจ้ะเพื่อนๆตามมาเบิ่งในคลิปจ้า
เอาอีกด้วย
บรรยากาศภายในร้านนะคะเพื่อนๆจะมีต้นไม้แบบ
แค่นี้พอแล้วนะอันนี้คนเดียว
เหมือนไปนั่งอยู่ในสวนสวนอ่า สวนสัตว์สวนสาธารณะนะคะ แล้วก็ทานอาหารได้แบบสบายๆจ้ะ
โอ้เป็นไงเสียบอื้อ โคนเหรอโคนมัน นี่มันโคนนะ แหละลูกตา
ตรงนี้เป็น สระเลี้ยงปลาสวยงามนะคะ แล้วก็จะมีให้อาหารปลาด้วยนะคะ
ว้าว ไหน ไปที่ไป ด้วย ไม่ช่วย
จะเพื่อนๆเอ่อเขาชาติบะคมจังใดก็กราบขอโทษไว้ในที่นี้ด้วยจ้ะ พาหลานมาเล่นน้ำทะเลจ้ะเพื่อนๆแล้วก็มาร้านอาหารนะคะ ป้าบุญสาขาตรงนี้จะเป็นศรีราชาจ้ะ พาหลานมาเที่ยวสวนสัตว์ศรีราชาแล้วก็แวะกินข้าวจ้ะ บรรยากาศในร้านนะคะ อาหารก็อร่อยนะคะ ราคาก็ ย่อมเยาจ้ะเพื่อนๆ ใครที่มีครอบครัวเนาะจ้ะ พาลูกพาหลานมาเที่ยวแล้วก็ มันจะมีหม่องสถานที่เนาะค่ะเพื่อนๆกว้างขวางดีจ้ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ไดโนเสาร์ อันนี้เป็นหมาเนาะจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆมาถึงกัน ร้านอาหารป้าบุญเนาะจ้ะร้านหิวแห้งจ้ะเพื่อนๆไปสวนสัตว์กะ บ่ได้ถ่ายรูปค่ะ เพราะว่ามีเด็กเนาะค่ะ คือ Nam บอกนะคะ แฝด อันนั้นแฝดผู้หญิงค่ะ อันนี้แฝดผู้ชาย แล้วก็พี่ข้าวปั้นนั่งอยู่ไหนเนาะจ้ะ อันนี้คุณตา คุณตาได้ขาหมูเยอรมัน ตุ๋ย บรรยากาศร้านกับ มันจะเป็นในมีสระเนาะค่ะ มีปลาสวยงามนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก จำลองนะจ๊ะ จะมีหมา อยู่จ้ะ ตามจริงไปเที่ยวมีสมองงามๆนะคะ แต่ว่า ค่าร้านจ้ะ เพิ่นสามคนนำบัดนี้เพิ่นกำลังดื้อนำค่ะ